สวัสดีค่ะ มาพบกับรัตน์จ๋าพาแซ่บค่ะทุกคน ทะเลแดงเดือดจ้าทุกคน เหลาทะเลรวมนะคะเพียแซลมอนค่ะทุกคน แซลมอน หอยแครงนะคะ กุ้งสดสะดุ้งค่ะพี่น้อง กุ้งสดสะดุ้งนะคะ ตามด้วยหอยหวานนะคะ ทุกคน หมึกเราก็มาด้วยนะคะ ทุกคน มาเต็มพิกัดค่ะทุกคน แซ่บนัวมาก นัวน้ำปลาร้าเพิ่งพี่น้องค่ะ สีสันจัดจ้าน จองคิวห้องน้ำเลยนะคะ มีบัตรคิวด้วยทุกคน ผู้ใดกินมื้อนี้ต้องจองบัตรคิวห้องน้ำด้วยเด้อพี่น้อง โอ้ย แขกไม่ได้รับเชิญก็เยอะเหลือเกินนะคะ มาหลายใช่ อันนี้เราแกะแล้วนะ ชิมค่ะ อืมกรุบกรุบผักกันจองค่ะพี่น้อง ต้มหน่อไม้หวาน เป็นไงจ้าบรรยากาศฝนตกพร้อมเด้อพี่น้องค่ะ โอเค เราไปกินเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าคนไหนชอบคลิปนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์นะจ๋าพาแซ่บนะ บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ มาพบกับรัตน์จ๋าพาแซ่บอีกแล้วค่ะทุกคน มื้อนี้สิพามากินเหลาทะเลรวมค่ะทุกคน ทะเลรวมนะคะหมึกค่ะพี่โอ้ยหมึก แซลมอนค่ะทุกคน กุ้งสะดุ้งค่ะแมงวันกระไดค่ะพี่น้องปลาหมึก ตามด้วยหอยหวานกระมังละอันนี่ก็อีแตก มาจ้าพี่น้องแซ่บๆน้ำกัน อืมผักเราก็นี่เลยค่ะ ผักกันจองพี่น้อง มะเขือเปราะหน่อไม้ต้มจ้า มาเด้อพี่น้องกินน้ำกัน ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศนะคะ มาเด้ออืม อร่อยมาก บ่มีไม้เด้อพี่น้องน้ำมันมาไหนอืมแซ่บหมึกค่ะ ยูโรหมึกกินไม่ได้ เอาอีกตัว อืม หอมมาก <laughs> เพื่อได้กินสาม สามรอบ อืม อร่อย หอยแครงพี่น้อง อย่าง
กลัวมันซิมะกอก นี่มาต้มมาอย่างดี
<laughs> อืม สดน้ำแซ่บๆน้องกันเด้อพี่น้อง แซลมอนค่ะ บรรยากาศฝนตกค่ะพี่น้อง วันนี้เรามาพักผ่อนนะคะ ได้ยินชัดป่ะจ้า ไม่มีไมค์ อืม อืม เผ็ดครับ เผ็ด แขกไม่ได้รับเชิญมาละ อืม เอาใส่นี่ก่อน ตัวใหญ่มาก สดน้ำโกโก้พี่น้อง อืม ฟินมาก นัวคักค่ะพี่น้อง อืม ดึงยาก
ปากแก้วกู
พูดคำหยาบ
<laughs> ลืมไปเนาะ
กุ้งใหญ่จ้า ใหญ่เท่านิ้วโป้งนี่ล่ะ <laughs> กุ้ง ม่อน มีกุ้ง มีหมึก มีม่อนนะคะทุกคน <laughs> หอยหวาน หอยหวานครับ หอยแครงสดนะคะ บำรุงเลือด บำรุงร่างกาย บรรยากาศดีพี่น้องมื้อนี้ฝนตก ตกเบิดมื้อ ตกบ่ได้ สดน้ำก่อนพี่น้อง สวัสดีค่ะทางนี้ เร็ว แม่ก็เข้าไปค่ะเอาน้องไปด้วย
อยากกินปลาแซลมอน
หืม
อยากกินปลาแซลมอน
กินดิบเหรอ
ใช่
ได้เหรอ
ได้
ฮะ
ดิ
ลูกสาวอยากกินแซลมอนน้ำพี่น้อง มันกินได้อยู่บ่หรือให้เด็กหน่อย กินดิบได้เหรอคะ อืม ตัวใหญ่ๆอวบๆค่ะทุกคน
อันนี้มาแล้ว
ให้ทายว่าจะกินหมดไหม เรารวมทะเลทะเล เรารวมทะเลเดือด เดือดปุดปุด อืมผักอีตัว แมงลัก งามคักพี่น้อง เอาไปใส่หมกหน่อไม้เด้อ เข้ากัน กินอันนี้ก็หอมเพื่อกัน อืม ยุงกัดหน้า ตบยุงแถมมันหน้าปลาร้าถึงนายอีก นาย
ได้ตังค์มาแล้วยี่สิบบาท
อะไรคะ
ได้ตังค์มายี่สิบบาท
มา
ให้น้องหก
เอาทิชชู่ซับน้ำมาให้แม่หน่อย
คนละ อยากได้คนละยี่สิบบาท
ไม่มีค่ะ
บ๊ายบาย เฮ้ย
อืม ละมุนลิ้นมาก เผ็ด อร่อย หลังบ้าน บ้านน้องซ้ายค่ะพี่น้อง หวานมาก มีแต่แนวแซ่บๆสุสะ นะ เบิ่งสีรสพี่น้องคุณนะ แซ่บขนาดจ้า มากินแหม
แล้วแล้วนะ
<laughs> หน้าสด บรรยากาศก็ดี ของก็สด เผ็ด สรุปแล้วแซ่บคือเก่า ไปซ่อนเอาหลังบ้านเมื่อกี้น่ะ กุ้งไง <laughs> เบิ่งปากโลดพี่น้องพุ่นน่ะ แดงเดือด ใหญ่ๆบวบๆจ้าพี่น้อง หอยหอม เอ้ย หอยหวาน โอ้ หลุดแล้ว
เดี๋ยวแกะให้
สุดน้ำน้ำกันอีกจ้าพี่น้อง
อยู่ตรงนี้แหละ นั่งตรงนี้
แซ่บ อีกจากสองตัว ยั่วๆจ้า ไปกันเลย อืม
กินเลยไหมเราจะแกะ นี่มันจะละลายอ่ะมันละลาย
อืม
อยากไป ไปที่นะ
โอ้ยังแซ่บอยู่อีกจากตัวสองตัวนะหอยน่ะ
ไม่ เอามีอยู่
มันสดดีมาก
แม่หอม
อืม
อยากกินด้วย
เอาละจ้ะพี่น้อง ใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามรัตน์จ๋าพาแซ่บ channel ด้วยนะคะ
เอาพี่ออม
ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ
ขยะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว